สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มพวกเราก็จะพามาชมเมืองตลาดโบราณเมืองนครปฐมนะคะ ที่เพื่อนๆจะได้อิ่มบรรยากาศสุดคลาสสิกวัฒนธรรมสังคมและประวัติศาสตร์ที่ยังมีอยู่นะคะ ขอให้เพื่อนๆไปกันเลย
และที่นี่นะคะก็ไม่ใช่ตลาดธรรมดาอย่างเดียวนะคะ ก็ยังมีการเล่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ด้วยค่ะ ยังมีอาหารที่อร่อยๆให้รับชมด้วยนะคะ
ไปดูกันเลยค่ะทุกคน
คือคุณลุงก็อยู่มา70 ปีแล้วก็คือขายก๋วยเตี๋ยวมานาน
อ่า ก็รุ่นแม่รุ่นอะไรมา
ประมาณนะครับ
เออ ก็นั่นแหละ60 ปีขึ้นไปแล้ว
60 ปีแล้ว
ก็แม่ขายตั้งแต่ลุงยังเล็กนะ
ก็คือว่าต่อรุ่น
รุ่นต่อรุ่นมา
แม่มา แล้วลุงคิดว่าตลาดนี้มัน พัฒนาหรือแบบมันเจริญขึ้นหรือว่า
ถูกลง
ถูกลง
โอ้โหเมื่อก่อนมันแน่น
รู้สึกว่ามัน drop ลงใช่ไหม
drop ลงไปเยอะเลย อาหาร drop ลงทิ้งกว้าง
แล้วลุง
แล้วบริหารทิ้งกว้าง ไม่เหมือนสมัยก่อน
สมัยก่อนนี่มันแบบไงมันเจริญขึ้น
เดินขึ้นแล้วมันแบบยุ่งทันสมัยสมัยก่อนเนี่ยมันมีตลาดเดียวเนี่ยตามหมู่บ้านตามอะไรมันต้องออกมาดูตอนนี้ถนนหนทางมีรถมีมันทุกคน
ครับผม ก็คือ ว่าเดี๋ยวนี้มันรู้สึกมัน drop ลงไปแล้วก็
drop ลงเยอะเลยล่ะ ก็ด้วยแถวเนี้ยทั้งแถวเมื่อก่อนร้านอาหารหมดเลย หายหมดแล้ว
เดี๋ยวนี้มัน หายหมดเลยแล้วคุณลุงมีแนวโน้มว่าอยากให้แบบ ตลาดต้องปรับเปลี่ยนอะไรไหมครับถึงให้มันกลับ
ไม่รู้จะเปลี่ยน
ก็
ทนได้ก็ทน
ครับผม คือลุงก็ขายไปเรื่อยๆ
ไม่ขายก็เสียค่าที่ค่าที่มันไม่หยุด
อ๋อครับ
มันไม่หยุดให้เรา
ค่าที่นี่คือราคาสูงไหม
ปานกลางแหละ
กลางแต่ว่า
แต่ถ้าไม่ขายก็สูงเอาวันละ100 กว่าอย่างเงี้ย
โอ้ครับก็คือทุกวัน
เสียเป็นเดือนก็ลองคิดว่าโควิดไม่ขายมา3 ปีเสีย100,000
โอ้
36 เดือนนะคุณลง 3,000 กว่า
ครับผม ขอบคุณมากครับ
นะ นี่แต่เพราะตรงนี้ไอ้นี่6-70 ปีแล้ว
อ๋อนี่ 70 ปีแล้วแต่ว่าตรงนี้เพิ่งจะสร้าง
70 ปียังต่ำอ่ะ
อันนี้เพิ่งจะมาใหม่ใช่ไหม
เนี่ยไอ้ที่คุมเนี่ย นี่มาใหม่นิดเดียว
อ๋อ
คุมปิด
ก็คืออยู่มานานมาก
นานมากจะเป็นตลาด100 ปีอยู่แล้ว
ครับลุง
อย่าโปรโมทร้านลุงดังเกินนะลุงขายคนเดียวเดี๋ยวเหนื่อย
แล้วอันนี้ลุงจะถ้าเกิดคนจะมากินนี่ต้องบอกว่าไง
อ๋อมานั่งกินสั่งเลยผมลุงก็ขายแค่นี้ขายแค่อยู่ได้
ที่นี่ก็ คืออยู่ที่ตลาดใช่ไหม ตลาดนครปฐม
ตลาดเมืองนคร
ปี 5-6 ปี
ใช่
โอ้ my god พี่ก็มาที่นี่ป่ะผมหรือว่า
เมื่อก่อนอยู่สงขลา
อ๋ออยู่สงขลาแล้วก็ย้ายมาที่นี่
ใช่
ย้ายมานาน
คือเมื่อก่อนย้ายไปตรงโซนแถวกรุงเทพก่อนแล้วก็ไปนนท์
ครับผม
แต่ว่าไอ้ขนมไข่เพิ่งมาทำตอนแบบช่วงโควิด
ก็คือว่ามาทำช่วงโควิด
ใช่
ขายมา5-6 ปีแล้ว
ใช่
แล้ว พี่มีความคิดเห็นยังไงในช่วงขายมานะครับว่ามันโอเคไหมมันบูมไหมหรือว่ามีปัญหาอะไรไหม โอเค
เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีพวกแบบคนมาโปรโมทให้มันก็จะเงียบอะ
อ๋อ
แบบพวก TikTok อะไรมาโปรโมทให้ถ้าเกิดไม่มีเขามาโปรโมทมันก็จะเงียบ
คือถ้ามีก็จะโอเคหน่อย
ใช่
แล้ว พี่คิดว่าถ้าเกิด ตอนนี้คือโอเคไหมคือถ้าเกิดถ้าไม่มีคนโปรโมทก็คือรายได้เป็นไงครับก็คือพอไปได้หรือว่าขัดสนไหมอะไร
ก็อาจจะน้อยกว่านี้เยอะ
น้อยกว่านี้เยอะ
ใช่เพราะว่า หลักๆคือเขามาจากออนไลน์กันทั้งนั้น
คือมาจากออนไลน์เป็นหลัก
ใช่
ครับผม
มีช่วงไหนที่รู้สึกว่า ค้าขายดีบ้างไหมคะ
ช่วงนี้
ก็เป็นช่วงที่เขาแบบเพิ่งโปรโมทให้นะครับช่วงนั้นคนก็จะเริ่มตามกันมา
ก็
แล้วถ้าเป็นช่วงมีงานอกพระอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ งานของป้าของผมยังเงียบเพราะว่าเขาจะเดินเข้าไปตรงนู้นกันหมด
คือจะได้ทางออนไลน์เป็นหลักเลย
ใช่
พี่ฝากร้านได้เลย
ร้านอยู่ตรง องค์พระปฐมเจดีย์ครับตรง ฝั่งพระร่วงครับอยู่ตรงโซนตลาดล่างซอย6ครับสามารถ search ผ่าน Google Map ได้ว่าพิมพ์ว่าร้านขนมไข่กินเจริญครับ ร้านเปิดตั้งแต่ 7:30 จนถึง 6 โมงเย็นเลยครับ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ อันนี้พี่ขายมานานหรือยังครับที่นี่
นานแล้วจ้ะ13 ปี
พี่เป็นคนที่นี่ป่ะครับ
คนที่นี่จ้ะ
ขายมา ตั้งแต่แบบ นานแล้ว
ก็พ่อขายมาประมาณ8 ปีแล้วพี่มาขายต่อ
แล้วพี่ มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตลาดนี้ครับว่าตั้งแต่เด็กยันโตพี่รู้สึกว่ามันดีขึ้นพัฒนาอะไรไหมครับ
ดีขึ้นไหมตลาดมันก็ดีขึ้นแต่เศรษฐกิจมันแย่ลง
แย่ลงครับ พี่พอจะมีความคิดเห็นว่าอยากจะให้แบบปรับปรุงอะไรไหมครับในตลาดหรือว่ามันดีอยู่แล้วแหละแต่อยาก
มันดีอยู่แล้ว
ให้เศรษฐกิจมัน
ให้เศรษฐกิจมันดีอย่างเดียวแต่เราทำอะไรไม่ได้ไง
มีช่วงไหนที่ขายดีบ้างไหมคะ
น่าจะเป็นช่วงหยุดยาววันหยุดยาว
องค์พระด้วยใช่ไหมคะตอนที่มีงาน
ใช่
ช่วง peak ในการขายนี้ประมาณเท่าไหร่ประมาณกี่แก้ว
ก็ประมาณ100แก้วได้
ว้าว
บางทีก็เกินถ้าเกิดเป็นช่วงหยุดยาวนะ นี่ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ทุกคนอย่าลืมนะคะ เฮงเฮงกาแฟโบราณ และนี่ก็คือเรื่องราวของวัฒนธรรม รสชาติความอร่อย แล้วก็เรื่องราวต่างๆที่อยู่ในตลาดนครปฐมแห่งนี้นะคะ ซึ่งก็จะมีรสชาติที่ค่อนข้างหลากหลาย และมีเรื่องราวค่อนข้างจะเยอะเนาะแต่ละร้านจากที่เราสัมภาษณ์ก็ประมาณนี้เลยนะคะ
ครับแล้วก็ถ้าเกิดใครที่ แวะเวียนมาแถวนี้นะครับที่ตลาดนครปฐมครับมีของกินอร่อยอร่อยมากมายครับไม่ว่าแล้วก็เป็นประวัติศาสตร์ที่น่าตื่นเต้นแล้วก็น่าค้นหาครับเพราะว่าบางร้านเนี่ยอยู่มาเกือบถึง100 ปีเลยยังไงใครมาก็แวะมาได้นะครับขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันนะ
น้อมสักการะเจติยาบรมศรี พระปฐมเจดีย์แห่งสยามธานีบารมีกำจร งามตระการตั้งตระหง่ รเป็นอนุสรณ์สง่าศรีสิริบวรสถิตสถานบ่อนนครปฐม ปวงประชา ศรัทธาหัตถาพนม วันธนากราบก้มมิ่งพระบรมสารีริกธาตุ